ครับก็สวัสดีกันด้วยนะครับผมก็พบกับผมบูม channel แล้วกันนะครับ โอเคนะครับก็คลิปนี้เลยแล้วกันนะครับก็ มานะครับผมก็ คือมาชี้แจงหน่อยแล้วกันนะครับผมคลิปนี้จะเป็นคลิปคุยนะครับผม โอเคผมก็มาชี้แจงเรื่องเกี่ยวกับอนาคตของช่องใหม่ผมกันเลยแล้วกันนะครับผม ก็หลังจากที่ ช่องเก่าผมมาบินไปแล้วประมาณ2สัปดาห์นะครับ ก็คือวันที่ 29เนี่ยอีก8 นาทีก็จะเที่ยงคืนแล้วนะครับผม ก็ตีสัก2สัปดาห์เลยแล้วกันนะ 14 วันนะครับผมก็คือ2สัปดาห์ละที่ช่องเก่าผมบินไปแล้วนะครับ แล้วก็เลยผมเลยต้องทำช่องใหม่แล้วคือช่องสำรองผมนี่แหละ ก็คือบูม channel นะครับ โอเคผมก็อู้เลยแล้วกันนะครับมีคนมาถามผมว่า บูมจะทำคลิปแนวไหนครับหรือมีคนมาถามผมว่า คุณบูมจะทำคลิปแนวไหนอะไรเงี้ย แล้วคนบอกว่าจะรับโปรโมทช่องไหมอะไรเนี่ย นะครับ ผมขอชี้แจงเลยแล้วกันนะครับว่าตอนนี้อนาคตช่องใหม่ผมอะ คือมีคนถามว่าพี่บูมทำไมไม่แชร์คลิปไลฟ์สดไปเลย โอเคเอาผมพูดที่จะเรื่องเลยแล้วกันนะครับ มาเริ่มต้นที่แนวของ คอนเทนต์เลยแล้วกันนะครับช่องใหม่ผมนะครับก็ คุณจำช่องเก่าได้เนาะเป็นบูมรอยยิ้มที่สดใสนะครับ คือรอยยิ้มอันสดใสนี่แหละนะครับผม แต่ที่ผมเลิกทำไปแล้วก็คือเลิกทำโปรเจกต์ใหญ่ไปแล้วก็คือ big project ไปแล้ว1คอนเทนต์นะ ก็คือผมเลิกทำไปแล้วแบบ big project ไปแล้วนะครับ อันนี้คือแบบว่าโทรคุยในกลุ่มนะ ในกลุ่มของสัมพันธมิตรต่อต้านนี่แหละ นะครับผม อันนี้คือสัมพันธมิตรต่อต้านนะพวกกลุ่มโทรคุยในกลุ่มลักษณะนี้เดี๋ยวจะเปิดให้ดูเลยแล้วกันนะครับ อันนี้คือช่องเด่นนะผมไม่สนใจหรอก นะครับ อันนี้คือลักษณะเนี่ยโทรคุยในกลุ่มแบบนี้เลย อันนี้คือโทรคุยในกลุ่มแบบนี้เลย อันนี้คือคุย กลุ่มต่อต้าน นะครับผมสัมพันธมิตรต่อต้านนี่แหละ ก็คือกลุ่มใน Messenger นี่แหละ นะครับ ผมและที่ว่าคุยกันบ่อยนักคุยกันบ่อยนะอะไรเนี่ย นะครับ โอเคครับผมเดี๋ยวช่วงนี้ผมก็ขี้เกียจเปิด Facebook ละ นะครับผมเพราะว่า โหเอื่อมละอากับ Facebook ละ นะครับเพราะว่าจะเลิกเล่น Facebook ละคือสุดจะทนละ นะครับ เดี๋ยวเราเอาไว้เล่าให้ฟังคลิปหน้าแล้วกัน นะครับผมพูดตรงๆเลยว่ามีสิทธิ์เลิกเล่นแน่นอน นะครับผม Facebook อะผมเลิกเล่นแน่ เพราะเอื่อมละอาละถ้าจบสงครามโกโทรคนในกลุ่มจบ นะครับผมอันนี้ผมพูดตรงๆเลยเนาะ โอเคครับผมมาพูดถึงในอนาคตช่องใหม่ผมกันเลยแล้วกันหลังจากที่มีคนมาถามผมเลยกันว่าอ่ะ ให้เปิดดูที่คอมเมนต์เลยแล้วกัน นะครับ นี่ครับ เนี่ยก็คือย่าหอมนี่คือ FC ใหม่ช่องผมเนี่ย แล้วถามว่าน้องบูมทำคลิปแนวไหนครับ คือเอาอย่างนี้ดีกว่าผมเล่าให้ฟังก่อนเลยแล้วกันว่า เมื่อก่อนแล้วเนี่ยช่องเก่าผมอะ ช่องเก่าผมก็ทำคลิปเปิดหน้านะ เปิดหน้าอย่างนี้เลย คุยเรื่อยเปื่อย นะครับ ให้กำลังใจมั่ง แล้วก็โปรโมทช่องมั่งอะไรเงี้ย ทำคลิปเล่นเกมอะไรเงี้ย นะครับ GTA San Andreas เนี่ย อันนี้คือเกม GTA San Andreas หรือชื่อเต็มว่า Grand Theft Auto นะครับ ใครที่ตอนเด็กๆใครเล่นก็เนาะไม่รู้ว่าใครเล่นหรือเปล่านะ FC ทุกคนนะครับ อนาคตของผมอะจากที่ผมไม่ได้ทำคลิปโทรคุยในกลุ่มแล้ว ก็คือหลังจากที่ช่องเก่าผมบินไป2สัปดาห์นะครับ ปิดตำนาน Big Project คลิปเนี้ย นะครับ นี่คือเลิกทำไปเลยแล้วนะในคือคลิปนี้นะครับผม ก็ถือว่า ก็ถือผมก็ช่างแม่งไปเถอะ นะครับผม นั่นแหละ นะครับ ก็หลังจากที่ผมเลิกทำไปแล้วกับ Big Project ก็คือไม่ใช่ผมคนเดียวหรอก ก็คือคุณเบส อีกคนหนึ่งเลยคือคุณเบสบอลนี่แหละ นะครับ โอเค อ่ะ ผมขอชี้แจงแต่ว่าคอนเทนต์ที่ผมจะทำก็คือผมทำวิดีโอ short แบบเนี้ย นี่คือวิดีโอ short นะครับ ผมลงบ่อยขึ้นแล้วตอนนี้วิดีโอ short เดี๋ยวนี้ผมลงบ่อยขึ้นแล้วนะ ก็ขอบคุณด้วยนะที่มาดูคลิปทุกคลิปเลยแล้วกัน ขอบคุณทุกคนเลยนะครับ ที่มาดูคลิปวิดีโอ short เนี้ย แต่หลายคนก็ชอบมั่งไม่ชอบบ้าง ก็เป็นสิทธิ์ของเขาแล้วแต่ทุกคนแล้วแต่มุมมอง เฮ้ย เดี๋ยวยอดวิวทำไมเพิ่มขึ้นมา GTA นั่นแหละเหตุผลว่าผมบอกว่า ผมจะทำคลิปแนวไหนต่อ ก็คือ ก็ทำไปก่อนตอนเนี้ย ก็คือคลิปเปิดหน้าคุยเรื่อยเปื่อยนี่แหละ แล้วก็คลิปทั้งคอม แล้วก็คลิปในมือถือนี่แหละ คุยเรื่อยเปื่อยไปก่อนตอนเนี้ย คุยได้ก็คือคุยอะไรอะทุกสิ่งทุกอย่างให้ฟังก่อนเลยแล้วกันเนาะ เล่าสู่กันฟังว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงแบบ ปัญหาเล่าประสบการณ์แล้วกัน เล่าประสบการณ์ทั้งช่องเก่าผมช่องบินอะ แล้วก็เล่าประสบการณ์ที่เกิดขึ้นในปัจจุบันเนี่ย นะครับแล้วเล่าให้ฟังนะครับกันแล้วกันแล้วคือคลิปเล่าสู่กันฟังนะครับ แล้วก็ทำคลิปเล่นเกม ก็คือนะครับ ก็คือ GTA San อย่างเงี้ยเกมเล่นเกมเนี้ยนะครับ เหมือนช่องเก่าผมเลย ผมบูมรอยยิ้มที่สดใส แต่นี้มินให้กำลังใจผมเยอะมากเลยคลิปนี้เล่นเกมเนี่ยขอบคุณมากเลยเนาะ ไม่คาดคิดว่าทุกคนจะชอบด้วยอ่ะขอบคุณมากๆเลยครับ เดี๋ยวถ้าไม่ชอบไม่เป็นไรเนาะผมก็ยังทำต่อเนาะ ไม่ชอบไม่ว่ากันนะ แต่ผมก็ยังทำต่อแหละนะครับ เพื่อความหลากหลายก็แล้วกัน เดี๋ยวคนดูเบื่อ นะครับ อันนี้คือโปรโมทช่องก็ทำเหมือนเดิมแหละ แต่ว่าผมไม่ค่อยทำบ่อยแล้ว นะครับ เนี่ย อันเนี้ย คนที่สองเลยแล้วกัน ไม่รู้ใครเนี่ย คุณเบสบอลป่ะ เนี่ย นี่เลย ไม่รู้ใครแฟนของคุณเบสเปล่าไม่รู้หรือช่องสำรองบัญชีอวตารคุณเบสเปล่าไม่รู้ นะครับ สวัสดีครับคุณบูม รับโปรโมทช่องไหมครับอันเนี้ยคือของเรื่องคือโปรโมทช่องเลย นะครับ ปัจจุบันเนี่ยคือผมไม่ค่อยรับโปรโมทช่องนะเพราะว่าผมมีบทเรียนมาแล้วกับเรื่องช่องเก่าผมอ่ะ คุณจำช่องเก่าผมได้ไหมบูมรอยยิ้มที่สดใสอ่ะ อันนี้คือ ขอตอบกับเมนก่อนแป๊บนึง กด enter ไงครับเนี่ย โอเคครับผมอ่ะ คุณคนที่เจอคอมเมนต์มาก็ขอไปเลยแล้วกันที่ผมเป็นชั้นเมนช้าเนี่ย มีคนมาถามว่ากลัวว่าจะมีคนหวังผลประโยชน์นะครับอย่างกรณีเหมือน FC อดีต FC YTD หลายๆคนน่ะ คือไม่ว่าจะเป็น นิคโคเยอร์นิคพระสีแดงนะครับ ไอ้ที่หวังผลประโยชน์จากช่องเก่าผมมาหลายรอบอะจำได้ปะดิซี่คุณทุกคนก็เชื่อว่าแฟนคลับพี่คลิป YTD ก็น่าจะจำได้เนาะ กับนิคพระสีแดงนะครับ แล้วก็ หรือไอ้เจ้าบุ๊กเนี่ย บุ๊กเพเกมอย่างเงี้ย ที่เคยหวังผลประโยชน์จากช่องเก่าผมอ่ะ ผมก็ว่ามีคนหวังผลประโยชน์จากช่องผม เดี๋ยวก็นี่เด็กชายบ้าอย่างเงี้ยหวังผลประโยชน์จากช่องผม นะครับหรือไนท์แซนสุซูบีอะไรเงี้ยหลายคนเลยส่วนใหญ่เป็น FC ช่องพีคิดอะ ที่มาหวังผลประโยชน์จากช่องผมอะนะครับแต่ปัจจุบันในช่องใหม่ผมจะไม่มีใครหวังผลประโยชน์นะครับ หวังว่าช่องใหม่ผมจะไม่มีใครหวังผลประโยชน์จากช่องใหม่ผมอีกนะครับ ผมไม่อยากจะเกิดซ้ำรอยกับช่องเก่าผมอะเอาง่ายๆเรื่องหวังผลประโยชน์ผลไม่ได้เนี่ย ผมเบื่อมากเลยเรื่องหวังผลประโยชน์เนี่ยผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่หรอกแต่คุณเบสบอลน่ะเขาไม่ได้หวังผลประโยชน์แต่สบายใจได้เลย นะครับคุณเบส อันนี้เรื่องจริงอ่ะที่เราเข้าใจผิดอาจจะได้ปะตอนเดินสมาคมอ่ะ นั่นแหละ นะครับ ก็ถือว่าเปิดใจกันเลยเรื่องเนาะว่าคอนเทนต์ก็ส่วนใหญ่ก็ทำหลักความหลากหลายนี่แหละ ผมทำคลิปเรื่อยเปื่อยกันแล้วกัน นะครับ ผมทำคลิปเรื่อยเปื่อยไปก่อนตอนนี้ทำอะไรเรื่อยเปื่อยไปก่อนตอนนี้ นะครับ โอเคครับผมก็ แล้วส่วนถามว่าพี่แบบว่าน้องปูทำไมไม่แชร์ไลฟ์สดเก็บชั่วโมง คือเรื่องไลฟ์สดเนี่ยผมไม่ไลฟ์สดนะตอนเนี้ย นะครับ ผมยังไม่ไลฟ์สดตอนนี้นะครับ ผมไม่ไลฟ์สดแน่นอนเพราะว่าช่องผมอะไม่ค่อยไลฟ์สดนะ คือมีคนถามว่าน้องบูมยังไม่ไลฟ์สดอีกอะไรเนี่ยมีคนถามผมเลยว่า ทำไมไม่ไลฟ์สดเก็บชั่วโมงไปเลยเก็บชั่วโมงได้แล้ว ผมพูดตรงๆเลยว่าผมไม่ไลฟ์สดครับ โอเคนะ ยังไม่ได้ไลฟ์สดตอนนี้ นะครับเพราะว่าผมต้องไปเคลียร์ธุระเรื่องส่วนตัวอีกหลายเรื่อง นะครับ ขอไปเคลียร์เรื่องธุระส่วนตัวก่อนนะครับ ผมมีเวลาแค่ดูคลิป ดูไลฟ์สดแค่นั้นแหละ นะครับ ขนาดในกลุ่ม Messenger Facebook ยังไม่ค่อยมีเวลาจะเล่นเลย ผมดูแต่ไลฟ์สดเนี่ย YouTube เนี่ยมูวิ่งหาซับเนี่ย นะครับ โอเค นี่2สัปดาห์ใช่ไหมที่ช่องผมบินเนี่ย ใช่ครับถูกต้อง นะครับ โอเคอ่ะคลิปนี้ก็อ่ะผมไปก่อนแล้วกันนะ คลิปนี้ ขอตัวลาไปก่อนนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะ ก็ให้กำลังใจกันไปเรื่องของคุณทุกกำลังใจด้วยกันนะครับ โอเคสวัสดีครับผม